พี่น้อง พี่น้องเบิ่งแหน่บรรยากาศยามมื้อคืน ตอนนี้ ทุ่มครึ่งพี่น้องทุ่มครึ่งเห็นบ่บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง <coughs> ว่าสิพาไปเบิ่งสวนนะยามเว็นบ่ได้ไปจักเที่ยนี่เห็นบ่มันแดดมันก็บ่ได้แดดเดะพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่ บรรยากาศอยากให้พี่น้องเบิ่งนำจ้ะแม่นี่อยู่มื้อนี้ฝนฝนตกเมื่อกี้พี่น้องเพิ่งเซาเดะแม่นี่ก็เลยมาให้ถ่ายเบิ่งบรรยากาศเป็นคือกันบ่ท้องฟ้าแจ่มใสที่นี่กรุงเทพพุทธมณฑลสายหนึ่งแล้วจ้ะเด้อเห็นบ่โอ้ทางแม่นี่กลับบ้านแม่นี่สิย่างกลับซุมื้อพี่น้องแม่นี่ก็เลยมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็อย่าถิ้มอย่าปะแม่นีเด้อจ้าเด้อมือใหม่พี่น้องมือใหม่แม่นีบ่ทันเก่งเฮ็ดก็บ่เก่งอาศัยเอ่อนำพี่นำน้องเบิ่งนำพี่นำน้องเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งไปแวะบ้านเพิ่นฝากช่องนำบ้านเพิ่นจั่งซี้นะเพิ่นก็เพิ่นก็ช่วยพี่น้องก็จั่งแม่นดีแรงพี่น้องก็ได้จั่งแม่นช่วยกันดีคักนำแม่นีบางเพราะแม่นีเฮ็ดงานแหมพี่น้องบางครั้งก็งานบริการเนาะพี่น้องเพราะแม่นีเป็นลูกจ้างเพิ่นเนาะมันก็สิแบบบ่ได้เต็มตัวปานใดนะพี่น้องแม่นีก็เลยเอาเฉพาะช่วงว่างซื่อๆแหมอู้ฝนยังตกอยู่เดะพี่น้องปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ฟ้าก็เหลี่ยมมาๆอยู่ <laughs> แต่บรรยากาศแถวนี้มันมันเป็นจั่งซี้พี่น้องเป็นแบบนี้นี่เป็นทางถนนนะพี่น้องแม่นีก็อยู่แถวนี้ล่ะรู้สึกว่าอยู่โดนแล้วล่ะพี่น้อง <coughs> ปกติน่ะช่วงนี้แม่นีสิบ่ค่อยออกมาจักเท่าใดเดะอู้พู้นพี่น้องฟ้าเหลี่ยมมาๆอยู่ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นแบบว่าบรรยากาศน่าถ่ายนะพี่น้องแม่นีก็เลยออกมาจ้ะพี่น้องมองเห็นบ่นี่มาให้เบิ่งนะพี่น้องคิดฮอดบ่น้อพี่น้องบรรยากาศคือบ้านเราบ่พี่น้องพู้นคันบ้านเราแท้ๆแม่นีไปถ่ายคือกันเดะพี่น้องแม่นีก็สิได้กลับบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ๊ยเดือนหน้านี่แฮ่งหาเงินยากหาเงินบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> น้ำก็ท่วมหลายหลายอย่างฝนก็ตกก็เลยเป็นทรงสิเงียบเงียบลูกค้าก็ดายนี่ก็เลยหาเงินยากจักหน่อยพอไปพอมาเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้กลับบ้านไปงานลูกชายพี่น้องเดือนหน้านี่ล่ะงานแต่งลูกชาย <laughs> ย่างให้หมาเห่าพี่น้อง <laughs> ย่างให้หมาเห่าเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศเป็นจั่งใดน้อวัน พี่น้องฝนตกบ่เนาะ แถวนำแม่นีเนี่ยตกเพิ่งเซาแล้วก็ตกคุมื้อแม่นีก็บ่สำบายพี่น้องครับสิฟ้าวกลับมื้อนี้สิได้ไปซื้อยากินเจ็บคอ ทรงไข้ทรงเป็นไข้เป็นไอ ทรงเป็นแบบว่าในหัวอึมครึมอึมครึมอยู่พี่น้อง ก็เลย <coughs> แต่ว่าบ่ได้กินยานะพี่น้องแต่กลับไปนี่สิไปซื้อยา แก้เจ็บคอเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อายุหลายขึ้นเห็นอัน ถูกฝนแหน่เป็นไอเป็นหมอกแหน่ก็สุขภาพก็บ่บ่โอเคพี่น้อง กลืนน้ำลายบ่ลงเลยเด้อแม่นีน่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ว่าคือกันบ่บรรยากาศ สูงให้เบิ่งมุมสูงสูง <laughs> เออ ต้องเที่ยวหลายๆเด้อพี่น้อง แถวนี้ เที่ยวผับบาร์หลายคือหยังมีแต่นักร้องนักร้องดังๆมาว่าสิคนเต็มแถวนี้แม่นีว่าสิไปแจมอยู่จักหน่อย <laughs> นะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อฝากช่องน้อยๆของแม่นีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องคือเก่านั่นล่ะแม่ณี channel เนาะจ้าเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่มาติดตามแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ให้มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืนซื่อๆดอกพี่น้อง แม่นีว่าถ่ายแต่แบบเก่าหลายก็ย้านพี่น้องเบื่อนะก็เลยมาให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืนหน้าร้านเด้อพี่น้องเนี่ย ตอนนี้ทุ่มเอ้ยจะสองทุ่มแล้วล่ะทุ่มกว่าๆจะสองทุ่มแล้ว ก็เลยออกมาถ่ายเบิ่งกันนะ ปกติมันน้ำฝนตกอ่ะมื้อนี้ตกแล้วก็หยุด ยามเว็นจั่งซี้ก็ร่ม เย็นคือหยังเดะพี่น้องยามเว็นเพราะว่าแถวกลางนี่เขาเจ้าปลูก นี่มันเป็นสวนเด้พี่น้องสวนหย่อม แต่แม่นีที่แม่นีถ่ายมื้อนั้นล่ะนี่เขาเฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้เขามา เฮ็ดหยังแล้วแล้วมื้อนั้นบ่ทันแล้วดีปานใด พู้นเดี๋ยวลงไปฮอดพู้นล่ะพี่น้องพู้น ลงไปฮอดพู้น เป็นสวนหย่อม พู้นฟ้าเหลื่อมๆคือจั่งสิออกพรรษาอยู่เป็นหยังฝนคือตกซั้นเดะแม่นีว่า เมื่อก่อนแม่นีขี่เดะน่ะรถสองแถว สิได้กลับบ้านเที่ยวส่ำทางไปนาบัดนี้ได้กลับบ้านก็ได้ เนาะพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากแม่นีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้จักคนแหน่ อาจจะมีสาระแหน่บ่มีเนาะแต่ก็ถ่ายให้เบิ่งแหมมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งไปไสมาไสจั่งซี้นะห่าลางเที่ยเว้าแบบว่า ย่างนำทางไปแหน่อิหยังแหน่ก็เอ้อย้านพี่น้องเบื่อก็ไปกิน ตำแตงเอยกินหยังเอยที่ซื้อมาแล้วก็นั่งเว้ากับพี่กับน้องเนาะพี่น้องแม่นีบ่ได้ไปไสแหมจ้ะก็เลยนั่นล่ะไปถ่ายไปก็ไปซีคอนนั่นล่ะแล้วก็ไปถ่ายให้เบิ่งแค่นั้นล่ะพี่น้องมื้อหยุดมีจริงๆแล้วเขาก็บ่หยุดซ้ำดอกแม่นีหยุดเอง แต่เพื่อแบบว่า <coughs> เปลี่ยนบรรยากาศไปหาถ่ายหม้องใหม่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะพี่น้อง แต่บัดนี้แม่นำที่มีหยุดจั่งซี้ก็บ่ได้อยู่ซื่อซื่อคันมีลูกค้าข้างนอกแม่นีก็ไปจั่งซี้นะพี่น้องลูกค้าที่เพิ่นเคยนวดนำพ่อค้าแม่ขายจั่งซี้นะเพิ่นเคยนวดนำจั่งซี้เพิ่นก็เพิ่นก็เอิ้นไปมื้อหยุด มันก็เลยเป็นแบบว่าบ่มีเวลาคือเก่าน่ะนะพี่น้อง <laughs> ว่าแม่นีสิบอกเพิ่นว่าแม่นีหยุดมื้อนี้มื้อนี้เด้อจั่งซี้นะเพิ่นก็จะเอิ้น ว่างบ่มีสองคนบางเที่ยเพิ่นก็นวดแบบครอบครัวมื้อหนึ่งแม่นีก็นวดแต่ครอบครัวเพิ่นจั่งซี้ก็สองสามคนจั่งซี้นะพี่น้องแม่นีก็ถิ้ม ถิ้มเบอร์ถิ้มหยังไว้ให้เพิ่นโทรยามมื้อแม่นีหยุดแม่นีก็ว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> บางครั้งแม่นีได้หยุดสองมื้อพู้นตั่วพี่น้องหยุดสองมื้อเพื่อสิไปนวดข้างนอกแล้วก็จั่งเข้ามาร้านถ้าร้านเงียบมันเป็นจั่งซั้นพี่น้อง เป็นหายคือหยังตั่วหาเงินมันหายากหลายเนาะพี่น้องเนาะจักสิไปทำมาหากินหยังดอกพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือเก่านั่นล่ะมาฝากพี่ฝากน้องให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ให้เบิ่งบรรยากาศมุมสูงพี่น้องมุมสูง ให้พี่น้องทุกคนที่มาเบิ่งมายามแม่นีสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าเด้อหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองหาเงินก็ดอกๆมันๆทุกคนเนาะจ้าเนาะ เฮงๆปังๆตลอดปีและก็ตลอดไปทุกคนนั่นแหละจ้ะสุขภาพก็ให้แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ สักเห็นบ่เห็นบ่พู้นบู๊ย เบิ่งแหน่พี่น้อง แม่นีให้เบิ่งฟ้าแดงวูบวาบ มันเป็นอิหยังวะนั่น เฮ้ยงงเฮ้ยเฮ้ยอิหยังวะนั่น <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าฝากให้เด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดบ่ทันเป็นเด้อพี่น้องอาจจะมีสาระแหน่บ่มีก็เบิ่งให้ได้เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่มารับชมเด้อจ้าบ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า